สวัสดีครับ ข่าวเด็กๆ ประจำวันที่ 28 เมษายน 2563 กับผม BM เด็กชายภาคินสุขภากิจครับ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นับถือเวลา 11 นาฬิกา วันที่ 28 เมษายน 2563 โดยทั่วโลกมีผู้ติดเชื้อรวม 2,064,830 คน ยอดสะสม ผู้เสียชีวิตทั่วโลกอยู่ที่ 211,609 ราย ประเทศสหรัฐอเมริกา ยังเป็นประเทศที่มีผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตมากที่สุด ส่วนทางด้านราคาทองคำก็ยังคงผันผวนขึ้นลงเป็นระยะระยะ โดยทองคำแท่งรับซื้อที่บาทละ 25,900 บาท ขายออกอยู่ที่บาทละ 26,100 บาท ทองรูปพรรณรับซื้ออยู่ที่บาทละ 25,438 บาท ขายออกบาทละ 26,600 บาทครับ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติกันนะครับ หมดเวลาของข่าวเด็กๆแล้ว พบกันใหม่ในครั้งต่อไป ขอบคุณและสวัสดีครับ